JK สวัสดีค่ะ รถเก๋งมือ 2 Honda Accord นะคะ รถยนต์ปี 03 ค่ะ Accord คันนี้นะคะ ราคา 79,000 บาทค่ะ เก๋งเกียร์ออโต้นะคะ เชื้อเพลิงได้ 2 ระบบค่ะ ทั้งน้ำมันเบนซินและติดแก๊สด้วย เบาะไฟฟ้าค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าได้นะคะ ขึ้นลงเป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยด้วยค่ะ เรียบๆหรูๆ ดูแพงดีนะคะ ราคาแค่หลักหมื่นค่ะทุกท่าน 79,000 บาท เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีค่ะ ภาษี 69 ถึงเดือนกรกฎาคมนะคะ ถังแก๊ส LPG นะคะ รถขับดีได้ปกติวิ่งทางไกลได้ค่ะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลค่ะ อยู่ที่กาญจนบุรีนะคะ อยู่ในตัวเมืองกาญเลยค่ะ แถวสะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ 79,000 บาท สนใจทักคุยรายละเอียดหรือว่านัดดูตัวจริง สามารถติดต่อทักคุยกันก่อนได้นะคะ ตามช่องทางการติดต่อใต้คลิปเลยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ